วันนี้ อยู่กับช่อง นิวตันกับหมาม่า
ใช่แล้ว
เราจะมาสู่รูปแบบ
วันนี้เราก็จะมาสูบลูกบาสกันนี่ เราสั่งลูกบาสมานะ ดูนี่สีอย่างเท่เลย ใครเป็นคนเลือกครับ
ผม
หนูเป็นคนเลือกเองเหรอ มาสูบกันเลย ไม่เลย ไม่เข้าเลย ต้องขอความช่วยเหลือก่อนแล้วล่ะ
เอาไว้
ดีไหม
ช่วยด้วย
มาแล้วมาช่วยแล้ว เดี๋ยวป้ามาช่วยนะ
ไอ้ว่านี่ฮีโร่หรือฮีโร่บายเนี่ย
อ่าปั๊ม
ทำเป็นฮีโร่บายเลยเฮ้ย
อ้าวเขาไม่เสียบเข้ารู
เจ็บแล้วแต่มันไม่เข้าครับ
นี่ไงเดี๋ยวเข้า
เร็ว3 2 1ให้ป๊าก่อน ป๊า
เอายืนดิถ้ายืนมันจะมีแรงเออยืนแล้วเหยียบอย่างเงี้ยไว้มันจะมีแรง ไม่มีแรงเอออะไรเห็นไหมนั่นแหละ
นี่ โอ้โห มันพองไหมเอ้ยพองนะตั้น
แรงเลยวะ
ลองยัง
ไม่เห็นพองเลย เฮ้ยพองแล้วพองแล้วพองแล้วเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วตั้น ชุบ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  ชุบ ค่อยๆพองเรื่อยๆแล้วทุกคนดู
ไหวไหมไหวไหมตากำลังเสริมออกมา
ไปอีก บุ้งบุ้ง โอ้ยโหขนาดไม่สบายเนี่ยแรงดีมากเลยอ่ะ
เอาไว้ช่วยหน่อย
เอามาขึ้นนะครับ
อ่ะ
มันเริ่มเหนื่อยแล้ว เขากำลังเสริม
เอามา
เขาให้อะไรมาอ๋อที่ใส่ลูกบาสไหนดูสิ อย่าทำงั้นดิเดี๋ยวมันพันกันลูก เดี๋ยวฟ้ามันจะกลมแล้วบุ๋งบุ๋งบุ๋ง เฮ้ย สีเท่ปะ หนูว่าสีเท่ไหมครับ
โอเคมาก
เท่มากใช่ไหม
มันจะเด้งขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยดูดิมันจะกลมแล้วทุกคน
หนูจะทำเลี้ยงบาให้ดูหนูเคยเลี้ยงละ ให้ดู
มันจะโผล่ขึ้นมาแล้วปะ
ด้านดูด้านเฮ้ยแต่เนื้อมันดีมากเลยอะดูดิ
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชอบชอบ
มาแล้ว
ชอบไหม
วิ่งมา
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
นี่ลูกบาสที่ใครอยากได้เนี่ย
ทำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว อุ้ย
มาดูดิ ได้ยังบอกว่า
ยัง อีกนิดนึง อุ้ย มันนิ่มด้วยนะป๊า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 จับอย่างพอแล้วครับ
แล้วก็แรงเบาๆด้วย
พอแล้วครับ ลองไปโยนหน้าบ้านสิครับ
เด้งกดสิ ลองในบ้านลองดู
อุ้ย
เด้งยัง
อีกนิดนึง ชอบไหมลูก
แล้วหนึ่งเพียงพอแล้ว1 2 3 4 5 6 7
พอแล้วพอแล้วผม ดึงออกครับ ดึง
ไหนตั้นลองโยนครับ โอ้โห
เอ อไปฝึกเรียนบาสให้ได้
เอา
มาดู
หนูไม่เคยทำแบบเบาหนูเคยทำแบบหนักอย่างเดียว
เออโชว์เพื่อนๆหน่อยโอ้โหเก่งมากเพื่อน
โอ้โห เก่งโคตรอะ
เออ บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนก่อนเลย
เฮ้ย
ออกไปเล่นข้างนอกสักที่
เป็นผมต้อง เอาหน้าบ้านหน้าบ้าน
มานะเดี๋ยวเราเปิดไฟหน้าบ้านก่อนนะมาเร็ว มาตั้งออกมาเนาะ
อ้าวแล้วไอ้น่ะ
ตรงนี้เลยอ่ะ
แล้วไอ้น่ะ
อะไรลูก
ที่โรงพยาบาลอ่ะ
ที่มันบัสไม่มีเดี๋ยวมาค่อยสั่งมาเพิ่มให้ อะลองเล่นก่อน สุดยอด ดีไหมดีไหมมันเบาไหมลูก
เบา
แข็งแรงโอเคใช้ได้ ใช้ได้นะ ถูกใจไหมครับ
เฮ้ย
มาตั้นโยนมาให้มา
เฮ้ยแล้วใครคนเล่นเสียงดังกัน
ตั้นโยนมา
โยนเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวให้โยนเลยเฮ้ย
โยนมา ไอ้สอง อุ้ย
โอเค
มารับได้ด้วยฮึบ ฮึบ ถูกใจไหมครับ
ถูกใจ
ถูกใจมากไหม สีสวยด้วยนะมันไม่เหมือนบาสปกติเฮ้ยบาสเตะได้ด้วยเหรอเป็นลูกบอลไปเลยปุ๊กโอ้ยเจ็บเท้ามันแข็งลูก
ไหนอะ เฮ้ย
พอแล้วลูกมันแข็งมันต้องใช้มือครับบาสอะ ลูกบอลหนูไปไหนแล้ววะสีน้ำเงิน สุดยอด
ลูกบาสมันไม่เหมือนลูกบาส
ไปโอเค บายบายนะใครชอบคลิปนี้ฝาก
บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย
แจ้งเตือนด้วยนะ บ๊ายบา ย